ชึบ จิ๊บเฮ้ย จริงไหมเนี่ย เฮ้ย เอาละ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมช่องKEEHOY LA LA นะครับ มาต่อด้วย อี พี นี้นะครับผมได้ไปเล่นนอกรอบนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับ <laughs> นี่นิดนะ <laughs> ก็สิ่งที่ได้มาใหม่ ก็จะเป็นนี่ฮะเครื่องกรองน้ำครับเรากิน ไม่ต้องใช้ไฟใช้ฟืนเออเก็บทิ้งไปครับ ไว้เป็นเตาปิ้งย่างตรงนี้ตรงนี้จะเป็นกล่องใส่ของย่างของเราครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ย่างปลาดุก นี่ แล้วเรามาเจอเกาะพอดีฮะเดี๋ยวเราแวะเกาะนี้มา แล้วตรงนี้ก็ยื่นออกมาข้างบน เฮ้ย โอ้ my god เจอเกาะใหญ่แล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างล่างนี้เราต้องมาทำฐานตรงนี้นะ ไม่งั้นเละแน่นอนครับ ลมไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เอาล่ะ เราไปเกาะใหญ่กันดีกว่า อย่างน้อยก็ฟาร์มต้นไม้ แล้วสิ่งนี้ผมว่าจะไปวางที่อื่นนะแต่ตอนนี้เราไม่มีไม้เลยนะครับแล้วก็ของนะ เราจะย้ายที่ ไม่ให้มันรกนะครับ <laughs> นอนใต้นั้นแหละ คือเราจะ พัฒนาไปด้านหลังเอานะ คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้โอ้ยเก็บไม่ได้สักอันเลยเฮ้ย อืม เหมือนว่า ลืมเลยครับว่าผมจะเก็บอ๋อของสำเร็จเราจะเก็บไว้ด้านล่างตรงนี้นะ ใช่ใช่ใช่ลืมเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ใบไม้ อืม ต้องทำชั้นวางอะ pickaxe เราหมดจริงเหรอ ใช่เหรอ ลืมเลยนะครับเนี่ยโอ้นี่ไงมีอันเก่าอยู่ เดี๋ยวเอาอันเก่าไปใช้ก่อนก็ได้นะแล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยมันต้อง วางอ่ะ ฝากไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะแวะเกาะนี้กันก่อนนะ อี พี ตอนนี้เราก็เจริญรุ่งเรืองจัดๆแล้วนะครับเอ้ยจัดๆนะครับเมื่อกี้พูดว่าจัดๆนะ คนระวังหูฝาดกันนะครับถ้าได้ยินคำที่ไม่ใช่จัดๆนะเมื่อกี้นะ อืมจริงผมพูดจัดๆนะครับ แล้วก็ฝากคนที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยละกันนะครับไหน ไม่รู้ว่าตอนเปิดคลิปเมื่อกี้ได้พูดไหมหรือรู้สึกหลงหลงลืมลืมครับช่วงนี้ ว่าเราควรทำขวดน้ำได้แล้วนะ ไอ้สลามนี่หว่า เอ๊ะลืมไปเลยว่าเราต้อง ทำแพข้างล่างไว้เพื่อเซฟนะครับถ้ามันกัดอย่างน้อยมันก็ไม่แตกถ้ามันกัดแตกนะคือจบหมดเลยนะครับไอ้ฝั่งนั้น เพราะผมเพิ่งเสียเตาอันนึงไปนะครับเพราะว่า มันกัดแทะเรือเราอ่ะนะ สร้างก่อน ตรงไหนวะตรงนี้ป๊อป ตรงนี้อันนึง ลงไปทางไหนเนี่ย อืมเดี๋ยวต้องหาเวลามาจัดแล้วอันนี้ จริงๆผมมีสองอันแล้วหายไปแล้วครับหายไปหมด แต่ตอนนี้ใกล้จะเป็นนักล่าฉลามแบบเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอวดกัน เนี่ยฮะ โอ้ <laughs> โห หัวหกชิ้นน่ะเดี๋ยวจะทำเป็นอนุสาวรีย์อยู่ เดี๋ยวจะแปะฝาผนังไว้เลยนะ เราต้องช่วยครับถ้าหากมันสวนกระแสเนี่ย อะไรๆมันจะได้ง่ายขึ้นนะ ก็ ถ้ามาได้แค่นี้ก็หาหลับหานอนก่อนแล้วกันนะครับ ตื่นเช้ามาค่อยว่ากันใหม่ โอเค เช้าแล้วเดี๋ยวเก็บของไว้ อื้อหือหิว หิวจังเลยบางกอก อืม โอ้โหนั่นมันอะไรอ่ะ ปึ๊บ อืม เหมือนมันเข้ามาได้แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยว ขับพลาสติกหกชิ้นเลย ทิ้งสมอเลยนะครับ แล้วเราก็จะเก็บของเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อนแล้วกัน เก็บพวกของที่เรามีอยู่แล้วนะ มันจะได้ไม่เกะกะนะครับ อันนี้ อันนี้เอาไปกินให้หมดเลย เดี๋ยวไปปิ้งไว้กันดีกว่า เอ้ยตรงนี้ผมคิดว่า พลาสติก ไปกัน ไกลหน่อยแต่อร่อยแน่ อ่า ซึก เฮ้ย เอ้ ขอบคุณที่นำทางนะไอ้หลาม ไอ้อะไรวะน่ะ โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเร็วเร็ว อิชโอ้ยโดนมันกระสวบสองรอบเดี๋ยวนะขอขึ้นเกาะก่อน ไม่ได้จริงครับ เราจะสู้มันไม่ได้ เรือเราจอดไกลจัดเลยเฮ้ย เจอร้านอีกแล้ว กับ ฉันเลยอยากจับจริงๆเลยจับไงวะปืนเหรอ ไหนปืนวะ ไม่เอาอะเปลือง ตึงตึงตึงปะตึงตึงปะ นี่คือเทรดอะไรสักอย่าง เอองั้นต้นไม้ต้นนี้ผมขอแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็ ของเยอะเนี่ยก่อนนะ ดีครับดี ขึ้น จะได้สำรวจง่ายๆนะครับว่าเออเกาะนี้มีอะไรบ้าง โอ้ฝั่งนี้หน้าฟาร์ม ฝั่งนู้นมีนก โอ้โห เวนเอ้ย มันขึ้นได้เหรอ ว่ามันต้องมีของอะไรสักอย่างแน่ๆเลย แต่เดี๋ยว เราขอเอ้ยนี่ไงเรา มีเคล็ดลับไง เราจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้นะครับเพราะว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเยาวชนทั้งหลาย เราจะหลีกเลี่ยงกัน ชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้ปักเป้าปักเป้า อืม อิช อิช อิชอ้าวเรียบร้อย ฟาร์มยาวครับจังหวะนี้ หาข้ามนักล่าฉลามจริงเลย เดี๋ยวขอของเก็บก่อนยังไงเราก็จะไม่ประมาทนะครับประมาทไม่ได้จริง เดี๋ยวกูจอดไกลเหลือเกิน เดี๋ยว เอ่อ อะไรวะเนี่ย กูเริ่มงง แกะกล่อง แล้วก็ อ้าว ไอฉลามที่เก็บเมื่อกี้อะ กลัว เดี๋ยวนะ ของเต็มจัด อันนี้ใช่ไหม ฮะ ไอฉลามที่เราเก็บเมื่อกี้อะ อันนั้นเหรอ โอ้ย เกือบแล้วครับ เกือบไม่ได้กินเนื้อฉลามซะละ เอ่อฉลามเนื้อฉลาม มาปิ้ง ย่างไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เก็บ เก็บ เก็บสูตร แล้วก็อันนี้ของ เอ้ย ไม่ใช่นอน ของเสร็จแล้วเก็บไว้นี่ เออ เก็บ เก็บ ปุ๊บ ไม่ตอนนี้เริ่มต้องการแร่ละ มีแต่ดินเลย นะครับ ออกเดินทางต่อได้ เฮ้ เฮ้ดินเนี่ย ถึงเวลากลับมาสร้างแพของเราต่อแล้วล่ะ ปึ๊บปึ๊บ กำลังคิดอยู่ว่าอันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ปะ อาจจะเรียงมาต่อตรงนี้หรือเปล่า มันจะได้ง่ายใช่ปะ ปึ๊บ ก็ โหแร่หมดจริงเหรอโอ้นี่ไง คือตอนนี้เราจะทำฟาร์มนกด้วย เลยกำลังคิดว่าเออควรไปวางตรงไหนดีนะครับ หรือว่าทำอีกชั้นขึ้นอีกดีไหมอะไรเงี้ย แต่ผมมองว่าแม่งแค่นี้มันก็สูงแล้วนะ อืม เราจะทำเป็นแนวข้างนอก ดีป่าวะ นั่นน่ะสิ โอ้โคตรซิ่งอ๋อมันจวดแบบนี้นี่เอง เออแล้วก็เอ้ยเราได้ใบไม้มาเยอะแล้วนี่นี่ สิ่งนี้แหละใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราทำที่กองกันดีกว่าฮะ ปึ๊บปึ๊บ ใช่เหรอเหล็กหมดเหรอ เฮ้ยเอาเยอะๆดิ ไหนๆก็มีของแล้วนะ ไม้หมด <laughs> เฮ้ย นี่ไง นี่เวน นี่ นี่เป็นไง โอ้โห ต่อจากนี้ก็วางสิครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห แล้วก็ต้องทำบล็อก กันนะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนเราจะเจอเกาะอีกแล้วนะ <laughs> ข้างหน้า อันนี้คือ อันนี้คือเนี่ยเราต่อเติมด้านหลังมานะครับ คือมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เนี่ยดูดิ ผมกำลังพยายามต่อเติมที่ทำบล็อกแบบนี้เพราะว่ากันฉลามงับครับ แต่ว่าเราดันมาเจอเกาะอีกแล้วก็ ถือว่าเจ๋งครับ เพราะว่าเราจะไปฟาร์มไม้กันเนาะ เพราะว่าจะเราจะทำการก่อสร้างครั้งยิ่งใหญ่ของเรา เอ้ย ทิ้งสมอเทเสมอ ไป เดี๋ <coughs> ยวก่อน ไม่มีอะไรที่ควรเก็บละไปต่อ เอาละตอนนี้ผมว่า ไอตัวนี้มันวอนว่ะ มันต้องเจอเราอะ ผมว่านะ ไหนมันวะ เดี๋ยวผมว่าเราต้องมีธนูเว้ย ยิงธนูองอาจในวิถีนะครับ เดี๋ยวเจอ เฮ้ข้าเล็บทนไม่ไหวแล้ว ฉันเก็บสลามไว้ด้านบนได้อย่างไร ไอ้ไหนมันแทะเรือฉัน เนี่ยฮะ เห็นไหม ผมป้องกันได้จริง อุ้ย เราได้ธนู ลูกดอก พลาสติก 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 ใช้พลาสติก เวรกรรม <laughs> งั้นเราก็ต้อง เราไม่มีธนูเราก็ต้อง เดี๋ยวฝากธนูไว้ก่อน โอ้โหใช้พลาสติกเฉยสลามฝากไว้ ขอเก็บใบไม้ไว้ก่อนเผื่อสิ้นชีพนะครับเก็บพวกนี้ไว้ อุปกรณ์ทำมาหากินนะเก็บไว้ไม่ให้หมด ไป แกคิดว่าแกอยู่เหนือเกมของฉันกันเหรอ ในจริงแกเข้ามา ไอ้หนุ่ม อิสไหนมันวะ เออ อิส สอนเอ้ย อิส เอ้ย อิส อะ มันได้การช่วยเหลือจากนก จะเป็นนักล่าหมูป่า ฉันจะล่าหมูป่า ของพร้อมเนี่ย เสือก หายหมดว่ะ เอาใหม่ <laughs> เอาละจำได้ว่าเหมือนมันจะมียาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาหาสูตรคราฟยากันดีกว่า อืม แล้วคือใช้ไข่ แล้วคือใช้ไข่ไง ไข่ยังไม่ได้สักฟองเลย ใช้ดินในปลดล็อกเออเพิ่งรู้ไง โอ้ได้กะลามาหนึ่ง รังผึ้ง อะไรไม่รู้เกี่ยวกับน้ำ กล้องส่องทาง เอาละไป เลือดยังไม่เต็มแป๊บนึงนะ กินน้ำก่อน ขอรีแป๊บนึง กลับมาแล้วล่ะ ไหนมัน จิ้ม อ๋อใกล้เกิน อุ้ยอุ้ยหลบหลบผิดทางกูหนีก่อน เดี๋ยว นอนตื่นมาเลือดต้องเต็ม อย่างน้อยก็เกือบเต็มแล้ววะ เพิ่มพลังด้วยเนื้อหลาม ไม่วะ นี่มันเนื้อปลานิล เฮ้ยกินน้ำ ว้าวว้าวว้าวไอ มาแล้วกูมาแล้ว ไหนวะ ชาร์จดิชาร์จดิ ฮึบ อืม ไอ ไอเวน โอ้หนีหนี อุ้ยหนีผิดด้าน หนีก่อน <laughs> ไอหลัง Morning ต้องแทงมันกี่ทีเนี่ย อีจิ้มตูด นี่ นี่ จุกจุก ชึบ จิ้มเฮ้ย จริงไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตายซะน่ากลัวเลย หมดแล้วล่ะ จบแล้วเองเจอนักล่าหมูป่าอย่างข้า จะเอาเนื้อแกไปกิน เดี๋ยวเราต้องใส่ใช่ป่ะมันถึงจะขึ้น นักล่าหมูป่า quest สำเร็จ เราไม่กลัวอะไรแล้ว เฮ้ยแล้วพอใส่ไปมัน โหสเตะ เฮ้ย มาอันไหนมันเอ้ยแล้วอันนี้มันใช้ทำคราฟของได้ปะ ใช้คราฟอะไรวะ ใส่ไปอ๋อพวกกระเป๋า ของหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาเก็บไว้ ฮะหมดเลยเหรอ อะ อ๋อยังอยู่ <laughs> ใจหมด เหลือแค่ไอ้นกเก่านะเว้ยทีนี้ ไม่กลัวหรอก อืม ฮ่าฉันเป็นนักล่าทุกอย่างแล้วไอ้หนุ่ม รู้สเต็ปแล้วทีเนี้ยว่าต้องทำไง <laughs> ไปกันต่อ โอ้ย ตรงนี้มันโล่งวะ มันไม่มีอะไรมาไล่หรอวะ <laughs> โอ้ เจอร้านอีกแล้ว เอ้ย เกาะเดิม โย่สับเออ ลองแรกดูดิอ๋อมันต้องซื้อนี่ มันปลาหรือสัตว์ประหลาด <laughs> ขอทิมหน่อย โอเค ตอนนี้ผมตัดต้นไม้เกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ โอเค สำหรับ part นี้นะครับผมก็ว่า อืม อยากคราฟไฟอ่ะแป๊บนึงดิ อยากได้ไฟมานานละ เฮ้ย เสียงกัดด้วยว่ะ เฮ้ย ฉันใส่หน้ากากหมูแกไม่กลัวฉันบ้างเหรอ นะ ตัดไฟก่อน ยา เอาล่ะ แล้วสำหรับ part นี้ผมก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ bye bye ไหนล่ะ